คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ก็อยู่กับช่อง หมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะคะ อ่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันหน้าเกม Egypt Book นะทุกคน เหมือนเดิมนะ มาในช่วง แจ็คพ็อต ไทม์ นะคะ อ่า ก็เพิ่งเริ่มเลยนะทุกคน ก็คือตอนนี้ก็คือเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์สาม นะ อ่ะ ก็ มาเป็นคนแรก โอเค ก็สำหรับกลุ่ม แจ็คพ็อต ไทม์ นะคะ ทุกคนก็จะเป็นกลุ่มที่จะไว้แจ้งเกมที่มีโอกาสแตกดีที่สุดนะ ในเวลานั้นๆนะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน ของแบบนี้มันก็มีได้มีเสียเนาะ อ่ะ ก็นอกจากจะเอาไว้แจ้งเกมนะคะ ก็สามารถเอาไว้พูดคุยกับสมาชิกภายในกลุ่มได้ด้วยนะ ก็เล่นเกมอะไรแตกไม่แตกก็สมาชิกในกลุ่มก็จะแคปมาลงกันในกลุ่มเนาะ อ่ะ ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ หมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนที่คอมเมนต์แรกเหมือนเดิมเลย โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะทุกคน ไป let's go อ่ะ มาค่ะทุกคนทุนห้าร้อยบาทนะ อ่ะ เบ็ดสิบเลยนะ อยู่แล้วนะทุกคนทุน ซื้อฟรีอยู่แล้วนะแน่นอน แต่ก็ตามสเต็ปของ ของเรานะทุกคนก็คือเราก็ต้องปั่นไปก่อนเนาะ อุ้ย ไอ้เหี้ย อื้อหือ ถ้ามาแบบถ้ามาในฟรีนะ ช็อตนี้โคตรสวย อืม เจ เจ ช่องแรก โอ้โห ได้สิบอยู่ เจ โอ้โห ไหลรัวๆเลยว่ะทุกคน อื้อหือ ได้ตาไปอีกเอา โอ้โห อ่ะ ซื้อเลย เบ็ดแปดแล้วกันนะ มา เหมือนจะมาดีนะทุกคน ไม่สุ่มแล้วกัน วันนี้ขอไม่สุ่ม ขอเลือกเป็น กลางๆนะ โอ้โห หกร้อยสิบสี่บาท ถ้าเคมาจังหวะที่ตัวคูณเยอะๆหน่อยนะ โอ้โห สวยเลยอะ สิบ อื้อหือ สวย ไหลไป อื้อหือ มาวะ ไม้แรกก็คุ้มเลยนะทุกคน ไม้แรกก็ได้กำไรเลย อ่ะ จบ หนึ่งพันห้าบาท อื้อหือ อ่ะ ซื้อเบ็ดสิบไปเลยนะ มา ไม้ที่สอง เบ็ดสิบ เบ็ดแปดเขาทำไม่ดีนะ ได้มาพันหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะทุกคน ถือว่าได้อยู่ พอได้ทุนคืนนะ แล้วก็ได้กำไรมาอีกสี่ร้อย สวย โอเค โอ้โห โอ้โห สวยอยู่ ได้อยู่ เอ สวย คิวมา ช่องสาม อื้อหือ ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท เกือบเกลือแล้วนะทุกคน เกือบจะไม่ได้ทุนคืนแล้ว สุดท้าย โอเค กำไรสิบสามบาท <laughs> อ่ะ เอาใหม่ดีกว่านะ ซื้อต่อเลย ห้าตัว เลือกเหมือนเดิมนะทุกคน เราไม่สุ่มนะวันนี้ สิบสองคูณห้า เจ สวย ไม้เท้า เอ อื้อหือ โอ้โห โอ้โห เกลือปะเนี่ย เออ เออ ไม้เท้าช่องแรก ตาก็ได้มา สวย คิว อื้อหือ โอ้โห คิว สุดท้าย ว่าวอีกแล้ว อ่ะ จบ ได้กำไร ได้แล้วนะ สามสิบสองบาท <laughs> อ่ะ มา ไม้ที่ ไม้ที่ ที่เท่าไหร่ ที่สามหรือที่สี่หรือที่ห้าไม่รู้นะ จำไม่ได้ แต่ว่ารู้สึกว่าได้กำไรอยู่ไม้เดียวนะ ก็คือไม้แรก โอ้โห ไม้นี้ เออ เสกหน่อย ไม้กางเขน สวย อุ้ย อุ้ย เฮีย โอ้โห อะไรวะน่ะ สามพัน ไม้กางเขน สามพันสี่ร้อยสิบห้าบาท โอเคทุกคน เราได้เลิกแล้วนะ เราไม่ไปต่อแล้ว จบฟรีนี้ก็คือพอเลย สามพันสี่ร้อยแปดสิบสามบาท อ่ะ พอนะทุกคน ทุน เอ่อ ห้าร้อย เออ ห้าร้อย ได้ สามพันหกนะ ก็รวมทุนกำไรเนาะ หักทุนออกไปก็ สามพันหนึ่งร้อย กำไรก็นั่นแหละนะ เอาแค่นี้ก็พอนะ เบาๆไปก่อนนะ เพราะว่าเราเพิ่งจัดหนักจัดเต็มหมัดกับมันมานะ อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคน หมกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สำหรับใครที่ชอบนะ หมกก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ โอเค ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย